ใช่ครับ ช่องวิถีพาไปด้วยครับเดี๋ยวสิลงจักหน่อยละ
ว่า
<laughs> ฝากด้วยครับใช่ครับนี่บ่แม่ลูกลูกแม่ห้องเท่าใดแม่
67จ้ะ
67,000 บาทครับ แม่ลูกลูกแม่ โอ้ลูกเพิ่นงามเนาะ
ลูกงามค่ะ
ครับครับ นี่เบิ่งแม่ทรงลูก
ลูกก็วัวโบดด้วยกัน
ครับ สูงใหญ่พี่น้อง โอ้ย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  <laughs> ชน
มาตั้งที่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับ สูงใหญ่หันหน้ามาได้ลูก เบิ่งแม่ทรงลูกครับ อยากให้ตัวนี้ <laughs> นี่ครับ เห็นหน้าแม่ครับ นี่ท้ายลูกพี่น้อง สีงามครับ บ่มีตำหนิ
มีตำนี้ยัง
ครับมีโคมเดียวเนี่ยบอกครับคุณแม่
นี่ก็มูสาวนี่
แสแม่สาวจักโตครับฟังนี่ ตัวนี้บ่ครับ
แม่น ตัวนี้17,000
ตัวนี้บ่ครับ17,000
บ่ตัวนี้17,000ตัวนี้24,000
ตัวนี้17,000พี่น้อง แม่สาวครับ17,000ตัวนี้24,000ครับ ครับ หันหน้ามาได้ลูก 24,000พี่น้องแม่นี่ครับ เครื่องดำ แม่สาวครับ24,000 บาท งามครับผม ครับตัวนี้17,000ก็แม่เนาะ ยืนตรงๆลูกดี เบิดแล้วบ่ครับ
มาแล้ว
เบิดแล้ว
อีนั่นเศร้าหา
ตัวไหนครับตัวนอนหรือตัวนี้
เศร้าหา
นี่บ่
นี่ละเออ
สีนวลๆนี่เศร้าหาพี่น้อง25,000 บาท เอ้าแม่หนึ่งโคมแม่ลูกลูกแม่กับสามแม่สาวเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับคุณแม่
093
093
372
372
9669
9669ครับมาจากทางไหนครับ
จตุจ้ะ
จะตูบ้านกันเนี่ยเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับ เอามากระทักมาเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับขอราคาอีกรอบหนึงครับนี่แม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกนี่67,000
67,000ครับผมต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ เอา
ตามดูว่าสิลงราคา
ครับครับขอบคุณหลายครับคุณแม่ อันนี้ของไผ่ครับ
ของผมนะครับ
ครับห้องเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ที่หาครับ
45ครับพี่น้อง แม่เล่เนาะครับ โอ้นี่งามเว้ย บ่ค่อยเห็นครับ ปกติสนามนี่สิเป็นพวก อีหยังก่อนโบสเนาะครับเนาะสีหลาย
เป็นแดง
ครับโบสกับแดงหลายเล่บ่ค่อยเห็นครับนี่ขอเบิ่งเล่ก่อน ห้องไปเท่าไหร่ก็พ่อ
45,000ครับ
45,000 บาทครับผมท่องแล้วบ่ครับเนี่ย
ก็ว่าเซิ่งไว้นั่นล่ะ
เพิ่นว่าจักเดือนครับ
ฮะ
จักมื้อนะครับเพิ่นได้บอกว่า
4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วพี่น้องท้อง4 เดือนครับ แม่เล่ครับ นี่เบื้องด้านข้างช่วงยาวครับนี่นิ่งๆ หูอยู่ครับช่วงสิหูอยู่
ไปพี่น้องเขาเบิ่ง
ครับโดนสีเห็น นี่ทั้งข้างทั้งหลังครับ ท้องแล้วทับแล้วเรียบร้อย เอาลงมาก่อน
สูงเท่าไร
1.43 บวกครับความสูงแม่นี่
143
ครับ 1.43 ครับ ครับผมแม่เล่ครับพี่น้องทับเรียบร้อยเดี๋ยวเบิ่งฟังนี่ โอ้สีงามครับสีงามครับสู่ครับแดด
เขียนเลยครับนี่ชัดเจนเลย
ครับ ตัวเดียวนี่บอกครับ ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับคุณพ่อ
โอ้โห
ครับ พี่น้องถามหาอยู่ครับงัวเล่ว่าเลย ทายไปฝากเพิ่น
จำหมายเลขจำหมายเลข
เดี๋ยวจะฆ่าพี่น้อง <laughs>
บ่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณพ่อเพิ่นก่อน
เขียนมันนี่อยู่ จำบ่ได้ว่าหยังดอก0 0 9 0 9 3
093ครับ
3 4 3
343
6 6 3 2ครับ
6632ครับคุณพ่อมาจากทางไหนครับ
เจ้าตูครับ
จตุร้อยเอ็ดเอามานำกันเลยบ่ครับเนี่ยจุ่มนี่
แม่นครับแม่น
โอ้เอาอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาฝากแม่เล่ไว้เด้อครับเด้อมากระทักทายคุณพ่อมาได้ครับผมแม่เล่ทับไปแล้วครับผม
4 เดือน
ครับ4 เดือน จักบาทก่อนครับ40,000เท่าไหร่
45,000ครับเปิดไว้ครับต่อรองเลยครับ
45,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง
บ่แม่นว่าต่อได้ต่อได้
<laughs> ครับ
ซ้ำใดก็ได้
ครับ ช่วงงามครับโอ้งามงามงาม
เกินขึ้นเกินห้อนไปแน่เพราะได้เล่มได้อยาก
ครับผม <laughs> งามงามครับงามอีหลี เอาตัวจริงแห้งงามพี่น้องมาเบิ่งได้ครับขอบคุณครับคุณพ่อ
อ้าวขอบคุณ
งามเว้ย <laughs> ห้องเท่าใดนี่ครับ งามครับงามงามเห็นแต่ไกลเลย55พี่น้อง
ตอนนั้น
แม่ลูกลูกแม่ในท้องก็มีบ่ครับโอ้ย
บ่แม่นครับบ่แม่นครับแม่สาวแม่สาวพี่
โอ้แม่สาวขอโทษครับแม่สาวครับอันนั้น
อันนั้นก็แม่สาว34ครับ
โอ้แยกเนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้หา
แม่สาวอันนี้55 ต้น
ท้อง 7 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง7 เดือนแล้วครับมีใบบ่ครับ
เป็นงัวคุ้มโตครับ
ครบโตครับพี่น้อง
ครับ
55,000 บาทครับแม่สาว
โบด
ฟังนี่ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง นี่ ฟังนี่ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
34ครับพี่
34ครับพี่น้อง อันนี้ก็แม่สาวครับ
ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีวายครับผม 34,000 บาทตัวนี้55,000ครับช่วงเงาๆ1.44 บวกครับความสูงเพิ่น 1.44 บวก เห็นถ่ายละ
กินโบดครับ
โอ้ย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  งัวเด้นอนอยู่นะ
ผมยกมาจากเขา อันนี้ถ่ายตัวน้อยครับ 34,000 บาทพี่น้อง สองตัวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
084
084
559
559
3627
3627มาจากทางไหนครับ
เป็นน้อยครับ
เปื่อยหน่อยขอนแก่นเท่านี้เนาะเอา
ครับซื้อตายครับ
ครับครับชื่อยังครับ
ตายครับ
ตายครับผม
ครับผม
ห้อยตายเนาะครับเนาะแม่แดงโบดนี่หาแม่สาวแดงโบดนี่55,000 บาท
7 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง7 เดือนเนาะครับเนาะทับคมทับโตเนาะครับ ส่วนตัวนี้34,000 บาทพี่น้อง
ครับ
แม่สาวเพื่อกันลูกซีวายครับผมราคาคุยได้ต่อรองได้เนาะครับ
ครับก็ร้องได้ครับ
ครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับพี่น้องพ่อค้าผู้ซื้อและพ่อค้าผู้ขายนะครับผู้ใดที่เห็นว่าผูน้อยนะครับหลุดไป นะครับว่าผูน้อยตัวสีแดงหลุดไปราคาประมาณ24,000นะครับ ขอให้ผู้ใดผู้นั้นจับไปแน่นะครับแล้วมาแจกกับทางตลาดนั้นแน่
ของผู้ใดครับเนี่ย อันนี้ของผู้ใดครับ
ผมนี่ละตัว
ตัวไหนครับโอ้งามครับเนี่ยห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ห้องไว้37ครับ
37ว่าตัวนี้ครับ
หัวแยกลูกออกมือนี่ละ
โอ้ครับผมโอ้แดงโบดงามครับ37,000 บาทแม่แยกลูกออกไปแล้วตัวนั้นก็แม่นบ่ครับ
ตัวนั้นบ่แม่นครับ
ตัวนั้นบ่แม่นมีจักตัวครับ
มีตัวนี้
ตัวเดียว37,000 บาทพี่น้องแม่แยกลูกครับ ตัวจริงงามอีหลีพี่น้องนี่ครับ
สูงประมาณ140
ครับสูงประมาณ140พี่น้อง โอ้เบิ่งนมเบิ่งนมหมดนะ <laughs> ต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ
ต่อรองได้ครับนี่ตัวนึง
ครับใช่ครับ นี่ครับตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
นี่ห้องไว้25,500ครับ
25,500 บาทครับผม
ลูก KF31
ครับ ลูก KF31 ครับลึกๆไปได้อีกไกลอยู่ครับนั่น สีงามครับ
พอพันได้เลย
ครับผม คุณ ให้เบิ่งถ่ายกัน ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ120บวกอยู่ดอกครับ
120 บวกครับพี่น้อง นี่ครับ เอา สองโตนะครับเนาะ ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
062
062
301
301
3579
3579ครับผมมากระทักมาเด้อพี่น้องนี่แม่แยกลูกครับ แม่แยกลูกแล้วก็อันนี้นุ่มลอยนุ่มน้อยครับพี่น้อง นี่ เอา ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับห้องไว้เท่าไหร่ครับอ้ายแม่นี่
โดย34,500ครับผม
34,500ท้องว่างบ่ครับ
ครับแม่สาวครับแม่
แม่สาวเลิกในพี่น้องในเบื้องนี่ครับ ลำโตยาวครับสีเม็ดมะขาม นี่ครับ ช่วงเลิกครับช่วงเลิก ผ้าเบื้องถ่ายก่อน สูงยาวใหญ่ครับ สีงาม นี่เพิ่นเอามาขาย6โตเหลืออยู่แค่แม่เดียวนี่แหละครับ นี่ครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับในวัดได้บ่ครับ
ผมก็140อยู่พี่
140นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งหน้า ฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับ งามครับงามผู้ใดมักแม่นี้ครับ เหลือแม่สุดท้าย ใกล้เคียงครับ 1.42 บวกนะครับอัดท้าย 1.42 บวก 34,500 บาทต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรอง
ครับผม
ว่าเชื่องดีครับ
ครับเชื่องเชื่องพี่น้อง เอาไปขุนเอาไปทับไปรุ่นต่อเอาเด้อนี่ นี่ครับ นี่เลิกๆครับนี่ใหญ่ได้อีกครับนี่ เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับไอ้
ครับผม
ครับ
0800ครับ
0800
654
654
704ครับผม
704 ครับผมมาจากทางไหนครับ
ครับผม มาจากสตึกครับ
สตึกบุรีรัมย์เขาเนาะ
ครับผม
ครับครับครับเอา มันๆครับอ้ายขอบคุณหลายครับ
ผม
แน่นครับมื้อนี้ แม่เดี๋ยวเอามาง้อมาบ่ครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์เพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับผม
สำหรับการซื้อการขายนะครับ ก็ได้มีลูกค้าบางท่านนะครับหลังจากซื้อไปแล้วก็โทรติดต่อสอบถามทางตลาดมาเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบของผู้ขายนะครับ
ไปต่อบนนี้แน่นครับแน่น มีหอดม้วนนมพี่น้อง เท่าใดเนาะนี่ครับนี่ ห้องไปเท่าใดครับ
เนื่องจากว่าซื้อไปแล้วไปพบตำหนิ
ท้องบ่ครับนี่ แม่สาว 42,000 บาทพี่น้อง
เกิดปัญหาปลายทางข้างหน้านะครับ
ครับ ผู้ใดมัก
ตลาดนัดเราจึงอยากจะขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับ
สี นวลๆนี่ครับ ครับ
การซื้อขายโคกระบือในตลาดนัดของเรานี้นะครับ
เบิ้งเครื่องพี่น้อง แม่สาวครับเลิกๆใหญ่ยาว
เราได้ กำหนดไว้ว่านะครับผู้ซื้อและผู้ขายเมื่อตกลงราคากันแล้วนะครับ
ช่วงยาว 42,000 บาทครับ
ผู้ซื้อจะต้องจ่ายมัดจำให้กับผู้ขายอย่างน้อยตัวละ500 บาทนะครับ อย่างน้อยตัวละ500 บาท
1.40 ครับ
เมื่อหลังจากมัดจำแล้วนะครับต้อง
1.40 บวกลบนิดหน่อย
ไปบ้าน
รอ
ครับผม
เลยวันนี้
ให้ผู้ขายนำเอกสารสัญญาซื้อขาย
ครับผม
เพิ่งอีก
นะครับ
โทษนะครับเดี๋ยวเบิ้งภาพเบิ้งหน้าพี่น้อง
มามอบให้กับท่าน
42,000 บาทครับแม่สาวตัวนี้
โดยในสัญญาซื้อขายนั้น ท่านจะต้องดูด้วยว่า
ครับ
เขาชื่ออะไร
ตัวนี้แหละครับ
นะครับตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนที่ถืออยู่ไหม
32,000 บาทแยกยกหรือแยกครับเนี่ย
ถ้าไม่ตรงนะครับ ก็ต้อง
ได้เบิร์ดยกก็ได้แยกก็ได้เนาะอันนี้ 32,000 บาทครับพี่น้อง 32,000 บาทแม่นี่เด้อ
ต้องลงนามในสัญญาซื้อขาย
สีนวลๆด้วยกันครับ
ถ้าขายสัญญานะครับ
ครับความสูงลดลันลงมาเด้อครับ
จะมีต้องลงชื่อผู้ขาย
430บวกอยู่ตัวหน่อยนั่น
ให้ผู้ขายเขาเซ็นชื่อให้ด้วยนะครับ
ครับ ตัวนี้ 42,000ตัวนั้น 32,000 เนาะแม่เนาะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความไม่ประมาทในการซื้อการขาย
ครับเบิร์ดแล้วบ่ครับ มีบ่ครับ
ซึ่งในการซื้อการขายนี้นะครับ
นี่บ่ครับ นั่นบ่ นี่บ่
หากว่าท่าน
โอ้ตัวนั้นห้องตัวนี้บ่ครับ
มีข้อตกลง
ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
นะครับนอกเหนือจากการซื้อขายปกติ
30,000 ถ้วนบ่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันพี่น้องจังมาขอเบอร์โทรเพิ่น
เช่น ประกันการมีท้อง
ตัวนี้ 30,000ครับ
หรือว่าประกันการขากระตุก ประกันหลายๆอย่างนะครับ
หนาๆเลิกๆใหญ่ได้อีก
ก็ขอให้ท่านระบุไว้หลังสัญญานะครับ
นี่ครับ
ให้เขียนไว้หลังสัญญาด้วยว่าผู้ขาย
เจ้าเดียวกัน
ขอรับประกัน
พาเบิ่งหน้าเจ้าเดียวกันนะครับเนาะ
รายละเอียดดังต่อไปนี้1
ครับผม
2 3 4 5 นะครับแล้วก็ให้ผู้ขายเซ็นชื่อรับรองไว้นะครับ
นี่โล้นๆ 30,000 บาทพี่น้องเพิ่นห้องไว้ นุ่มหน่อยนี่ครับ
ลึกดีครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับเนี่ย
จึงจะได้เกิดผลนะครับ
อายุปีเสียดนี่แหละ
ถึงจะได้เกิดผล
ครับ <coughs>
ฉะนั้นแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องผู้ซื้อ
นี่รอๆเด้อพี่น้องติดบออยู่ขาหน่อยนึง
พี่น้องผู้ขาย
เลิกๆครับนี่ใหญ่ได้อีก
ให้เข้าใจตามนี้นะครับ หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดข้อตกลงนะครับ
ที่ขายครับ
หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดข้อตกลง
เดี๋ยวขอเบอร์เพิ่นก่อน
จะต้องได้
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
จ่าย ค่าปรับไม่น้อยกว่าตัวละ500 บาท ไม่น้อยกว่าตัวละ500 บาท
083 143
จึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้อง
1218 ครับผมมากระทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ซื้อผู้ขายได้รับทราบนะครับ
สองแม่แล้วก็หนึ่งหนุ่มหน่อยครับผมขอบคุณหลายครับ
ส่วนการนำสัตว์เข้าสัตว์ออกของตลาดความจำเป็นใดๆนะครับตลาดนั้นก็
ห้องเท่าไหร่นี่ครับไอ้
จะ ออกตามกำหนดเวลานะครับ
หนุ่มน้อยสองตัวนี่ครับ
เนื่องจากว่าทางผู้ซื้อเองที่อยู่ต่าง
30,000 น้อยๆนี่แหละ
ยกบ่ครับ
จังหวัดหรืออยู่ทางไกล
30,000น้อยๆพี่น้อง
นะครับ เขาก็จะมาตาม กำหนดการวันเปิดตลาดก็คือวันนี้นะครับ
นี่ครับ เอาภาพเบิ้งผู้ใดมักเด้อนี่
ถ้ามาสาย
สายโบด
ไม่เห็นวัวมันก็จะเกิดความเสียหายต่อตลาดนัดของเรานะครับจึงขอความร่วมมือ
สองตัวครับ 30,000 น้อยๆราคายก
ประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
<laughs> ครับ
และก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมซื้อขายของตลาดนัดเราครับ
โอ้คือกันนะครับเนี่ย ว่าเป็นแฝดพี่น้องมีอันหม่องขาวๆทั้งหัวคือกันครับ นี่ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่มีความประสงค์ในการที่จะให้ตรวจท้องนะครับ
แฝดบ่ครับเนี่ย คือกันเนาะครับ
จะซื้อวัวไปเลี้ยง
30,000น้อยๆพี่น้อง
ต้องการอยากให้ตรวจท้อง
ราคายกครับสองหนุ่มน้อยหนุ่มรอท้ายสนามนี่ครับ
ของวัวนะครับ ขณะนี้ทางปศุสัตว์ของเรานะครับ
เอาผู้ใดมักก็ทักมาเด้อนี่
เจ้าหน้าที่
โบทครบเครื่อง
ฝ่ายตรวจท้องสัตว์ก็ได้มา
เลิกๆครับนี่ใหญ่ได้อีกหลายหลายเลยครับนี่
ทำหน้าที่แล้วนะครับ
เอา
ที่กองโดยการของเราก็ยินดีที่จะให้ท่าน
บ่ให้ไกลไหม
มาปรึกษาแล้วก็ ตรวจท้องให้ท่านได้นะครับ ซึ่งการตรวจท้องก็มีอยู่2
บ่ให้ไกล
อย่างนะครับ 2 ระบบ
บ่ให้วัดความสูง ขอฝากเบอร์โทรไปนะครับ
มีทั้งตรวจใช้ระบบเครื่องคำนวณนะครับ หมายถึงเครื่องอัลตราซาวด์ คำนวณให้ และก็ตรวจระบบมือนะครับ โดยใช้
098 636 8590ครับผม 30,000 หน่อยๆเด้อพี่น้องผู้ใดมักนี่ครับเดี๋ยวผมอีกเบิ่งอีกรอบกัน
หมอใช้มือคลำล้วงเข้าไปใน ช่องท้องของ
มีพี่น้องถามมาอยู่ครับเบิ่งงัวผู้ให้แน่ว่าซั่น
สัตว์แล้วก็ใช้มือคลำนะครับมี 2 ระบบ ส่วนค่าใช้จ่าย
นี่ครับ เอา
ก็มีอยู่2 ราคานะครับ
ครับขอบคุณหลายครับ
ถ้าตรวจนอร์มอลตรวจธรรมดาก็300 บาทต่อตัว ถ้าตรวจด้วยเครื่อง
ยังวนๆอยู่ท้ายสนามอยู่เด้อพี่น้อง
อุลตราซาวด์ก็ตัวละ500 บาทนะครับ ท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับถ้าจะซื้อวัวไปเลี้ยงเพื่อความมั่นอกมั่นใจนะครับ ก็ขอให้ท่านได้มาปรึกษาหารือกับหมอได้นะครับที่กองการฝ่ายปศุสัตว์นะครับ
บ่เห็นกัดเลยพี่น้อง ว่าอะไรทับกัน นั่นเห็นแล้วกัดหน่อย เท่าใดนี่ครับอ้าย
12,500
12,500นะครับ นุ่มหน่อยครับท้ายสนาม 12,500ครับ อาจสิเป็นกัดเนาะครับเนาะ
ครับ
ผสม
ลูกผสม
ราคาคุยได้ต่อรองได้เนาะอ้าย
ครับ
ครับ นี่ผู้ใดแนมหากัดเด้อพี่น้อง เห็นถามมาหลายคนอยู่ ท้ายสนามครับ มีตัวเดียวนี่บอกครับไอ้
ครับ
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
062
062
627
627
5396
5396มักกะทักมาเด้อพี่น้องเด้อ กัดหน่อยท้ายสนามครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่านขึ้นกันแล้วขึ้นกันแล้วคุณ
นี้ก็นี้กัน
สำหรับโชเฟอร์รถ6ล้อนะครับ839949
ยังบ่เห็นแม่ลูกอันนี้ของไผครับ
บุรีรัมย์นะครับ ทางตลาดนัดนำไปเก็บที่ลานจอด
อันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ทะเบียน 818996 สกลนครนะครับ
ขออนุญาตไทย เท่าไหร่นะครับ
ขอมารับกุญแจได้ที่ในตลาดนะครับ
25,500ตัวเดียวนี่บ่ครับ ตัวนั้นแหละครับแม่นบ่ครับเนี่ย
ที่กองเรือการหมอนี่นะครับรีบมานะครับรีบมา
เอาลูกแน่ลูก <laughs> ตัวนี้25,500พี่น้อง
เจ้าของรถนะครับ
ตัวนั้น 18,500ครับ
6ล้อ
มาน้ำกันบ่ครับเนี่ย
818996 สกลนคร
ครับผม
แล้วก็ 839949
อันตัวผู้แล้วครับ ตัวนี้ 25,500 บาทครับ
เป็นบุรีรัมย์มึง
อีกตัวหนึ่ง 18,500 ครับผม
นี่ 6ล้อนะครับ ขอเชิญเจ้าของรถมารับกุญแจได้
บ่นิ่ง
ที่กองบริการฝ่ายบริษัทนะครับ
1.27 บวกครับแม่นี่นะครับตัวนี้18,500บาทครับนุ่มหน่อย เบิ่งฟังนี่ครับ เชื่องเชื่อง ความสูงนุ่มหน่อยครับ 1.24 บวกครับ เลขตัวทั้งไต่นะครับ 1.24 บวก โอเคครับ ตัวนี้แมนบ่ครับ เอาขายแล้วครับผมเอา ตัวนี้บ่ครับมาเหมือนกันเนาะครับเนาะครับผม เอา
ตัวนี้25,000
แม่นี่25,000ครับ สีนวลครับพี่น้อง แม่นี่25,000แม่อันตัวนี้แหละครับ22,000ครับผม ครับผม ผ้าเบิ่งเครื่องพอดี นี่ครับอันนี้25,000นะครับเด้ออันนี้22,000ครับเดี๋ยวผ้าเบิ่งหน้ามัน อันนี้เครื่องครับเครื่องอมครับตัวนี้ นมดีหางดีเนาะครับ ว่าให้วัด <laughs> บางตัวกับบ่ได้ความสูงนะพี่น้องอยากวัดให้เบิ่งทุกตัวกันล่ะเอาเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ 082 359 2516ครับผม ใช่ครับ แม่ลูกลูกแรกพี่น้อง
จ้าแม่ลูกลูกแรก
ครับห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้46จ้า
46พี่น้อง
จ้าเชื่องเชื่อง
46คะแนนเชื่องเชื่อง 46,000 บาทแม่ลูกลูกแรกอันนี้เครื่องแม่ครับเดี๋ยวเงาผมบัง ลูกแม่ครับลูกแรกพร้อม 46,000 บาทครับผู้ใดจะได้ง้อไปเลี้ยงพี่น้อง เลิกๆครับเนี่ย เครื่องอมครับ หางดีนมดีเนาะแม่เนาะ ครับ
ตำหนิจ้ะ
ครับ สีนวลๆเบื้องหน้าแม่หน้าลูกครับ หมุนหมุนหมุนมาให้หน่อยครับ เบื้องแม่ทรงลูกพี่น้องแม่ลูกคู่แรกประจำสนามนี่ครับของช่องนี่เด้อนี่ครับเบื้องแม่ทรงลูกพี่น้องเบื้องนี่ อันนี้หน้าแม่หน้าลูกนะครับ <laughs> มาแน่ลูก <laughs> ให้เพิ่นเบื้องหน้านะ เออ นี่ครับหน้าแม่หน้าลูก แม่ลูกลูกแม่ลูกแรก 46,000 บาท
จ้ะ
นะครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ ไปลบมาก่อน
รักอะไรลูก
ยับไปอีกจ้า
จังว่ารักอะไรสิดิมันมีหลักให้เขารักมันตก
<laughs> ครับ ครับผม ความสูงครับ 1.36 บวกครับสำหรับแม่นะครับเบอร์แล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเบอร์โทรเดียวกันมาครับว่างั้น
บ่จ้า 088
อันนี้ 088ครับแม่ลูก
030
030
8382
8382 088 030 8382นะครับแม่ลูกลูกแรกลูกแม่
จ้า
46,000 บาทราคาต่อรองได้มากระทักทายมากครับผมมาแต่ทางไหนครับ
มาตาบันไทยจ้ะ
บ้านไผ่ขอนแก่นเฮาเนี่ยเนาะ
จ้า
ครับมันหมานครับผมขอบคุณครับ
จำเป็นละไปเอา
เดี๋ยววนๆอยู่ท้ายสนามอยู่ ส่วนใหญ่เวลาผมมาถ่ายเนี่ยผมสิมักมาทั้งช่วงถ่ายก่อนครับค่อยๆไล่ไปด้านหน้า สิถ่ายง่ายกว่า บ่เห็นคุณพ่อสายทองครับนั่นเนี่ย <laughs> สักเราไปใส่